ไปมีไม่อยากดู
เห็นไหมอยากดูโอ้ยวินวินมันฉี่ตกใจเลย
ไปไหนอะอยู่ไหน
มามา
อ๋อ มันไต
ไม่ไป ไม่ไป
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
จับได้จับได้
ไปเลย ไปเลยมามาอุ้ม
ก็อุ้มอยู่นี่ไง
มา
จับหน่อยจับหน่อยวินวินมาแล้วจับหน่อยเร็ว
มันนอนอะมันง่วงนอนอะมัน
จับมันนิดนึงไม่เป็นไรครับ
ไป ไป
โอ้มันมีหางอะมันมีหางตัวอันนี้ทำไมมันมีหาง
เร็วมาจับมันเร็ว
มัน
ตัวเดินมาเนี่ย
ไปเร็ว
ยืนกอดเฉยๆ ไม่เป็นไร มันไม่เข้ามาเห็นไหม
หายซ่าเลยนะน่า
ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เอาถ่ายรูปมาเลยถ่ายรูปปากกาเดี๋ยววีกล้องมาจะถ่ายเอาปากกาไม่ใช่เหรอถ่ายเร็วครับไปเร็ว
มันไม่กัดมันไม่กัด เออถ่ายปากก้าก่อนเร็ว อืม หลับ
มันหลับ
หลับเร็วๆถ่ายถ่ายเนี่ยถ่ายใกล้ๆเห็นไหม พี่ยังถ่ายได้เลย
เอาอาหารเอา
อันเนี้ยก็จะเอาปากกา
อาหารตัวมาพี่อยากให้อาหารมามามาพี่อยากเล่นน่ะมามาพี่อยากเล่นของแกอ่ะ
ไปเล่นดิ
มามามา
อีไออีไอโอ
เอ๊ะนี่ไอ้ไอ้มาเด้เยอะๆดูไอ้ดูตัวนี้อ่ะ
พี่เขาถ่ายรูปอยู่
จ้ามานี่มาแล้วมาวินินจะจับเดี๋ยววินินซื้อไอติม
ได้
เอา
มันไม่มาจริงนะ
มันแม่กินเราไปหามันมันกลัวดู
มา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 บอกมันดิ มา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 
มามามา
เรียกมันมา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 
เอามาหาวินวินเร็วมากินมากินน้ำที่วินวินเร็ว
มันดิ มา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 หาวินวินเร็ว
มาละมาละเดี๋ยวมันมาละ
เร็ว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 
เอามานั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
ร้อนมาก ร้อนมาก
เดี๋ยวมาหาวินวินละมาละมาละมาละ
หา
นี่ไงมัน ค่อยๆมาหาไง
เลี้ยงสักตัวที่ใครวินโอ้หน้ามาขอมัน
แมวเขา แมวเขา
มันไม่ใช่
มันไม่ได้กินน้องวิน
มันมันไม่ใช่มาม่าอย่าจับ
แล้ววินจะออกไปทำไมล่ะ
มาม่าอย่าจับ
หมาจับเขามาม่าจับเขาตัวเองเนี่ย
มาม่าไม่ใช่
เห็นไหมนี่
อ๋ออ๋อจับวินจับเลยวินจับเลย
นี่ไงเห็นไหม
วินจับเลย
มันไม่มันไม่สนใจหมาม้าเลยเนี่ย
อ๋อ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 
เออ
พอแล้ว
เอาอีกหน่อยมีจับคอมัน จับคอแต่คอมันยาวจัง
ขี่หลังคอขี่หลังเอาเอามาม่าอุ้มขี่หลังเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ อย่ามาให้แตะ
ขี้แตก
เห็นไหมเนี่ยจับ
อย่าไป เนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นไหมเห็น
เจ้าแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าขอโชคขอลาภนะแม่เจ้าแม่ขอโชคขอลาภให้เร็ว
ขออะไรนะ
โชคขอลาภไม่ใช่ปะเคยได้ยุบได้กำขอโชคคุณเด้อกลับไปขอถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อลูกเด้อ